อสูรพันธุ์นิวเคลียร์ชีวะล้างโลก เกาะแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก ห้องปฏิบัติการลับรีลีส แกคือสุนัขที่ฉันรักมากที่สุด แต่แกต้องเป็นหนูทดลองอาวุธชีวภาพของฉัน การทดลองขีปนาวุธ พระเจ้าอะไรกันนี่ เกิดอะไรขึ้น